สิ่งที่ห้ามทำหลังมื้ออาหารเด็ดขาดครับเจ็ดสิ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยหลังมื้ออาหารถ้าท่านอยากที่จะมีสุขภาพที่ดีไม่ควรทำเจ็ดสิ่งนี้ครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งที่ห้ามทำหลังมื้ออาหารเด็ดขาดครับเจ็ดสิ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยหลังมื้ออาหารถ้าท่านอยากที่จะมีสุขภาพที่ดีไม่ควรทำเจ็ดสิ่งนี้ครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับผม คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับเจ็ดข้อห้ามนะครับที่ไม่ควรทำหลังอาหารเด็ดขาดเลยถ้าท่านอยากมีสุขภาพที่ดีชีวิตที่แฮปปี้ครับ ข้อแรกครับไม่ควรสูบบุหรี่ทันทีหลังอาหารนะครับอันนี้เนี่ยนำมาจากสสสนะครับก็เป็นองค์การของเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพของประเทศไทยดีมากๆเลยนะครับลองเข้าไปอ่านกันดูในเว็บไซต์นะครับ เขาบอกว่าการสูบบุหรี่หลังอาหารทันทีเนี่ยมีโอกาสที่จะเสี่ยงนะครับเป็นมะเร็งปอดเป็นโรคถุงลมโป่งพองนะครับในอัตราส่วนที่สูงกว่าสูงกว่าคนที่สูบบุหรี่เวลาอื่นถึงสิบเท่านะครับโอ้โหอันนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ควรสูบบุหรี่ทันทีหลังอาหารให้ดีที่สุดก็อย่าไปสูบมันเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นนะครับมันมักจะทำให้เราแย่ลงซะมากกว่านะครับมาต่อกันที่ข้อที่สองครับไม่แนะนำให้ดื่มน้ำอัดลมหรือน้ำที่มีแก๊สมากรวมทั้งผลไม้ที่มีแก๊สมากเพราะว่าจะทำให้ท้องท่านอืดหลังทานอาหารมากๆนะครับทำให้ระบบย่อยมีปัญหานะครับผลไม้ที่มีแก๊สมากนะครับตัวอย่างเช่นทุเรียนเป็นต้นเวลาท่านทานแล้วท่านมักจะเรอแบบนี้ระบบย่อยก็จะไม่ค่อยดีไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับไม่ค่อยแนะนำให้ทานนะครับทานอย่างอื่นดีกว่าเช่นส้มเช่นแตงโมเป็นต้นจะดีกว่า มาต่อกันที่ข้อที่สามครับไม่แนะนำให้ดื่มชาที่เข้มข้นมากๆนะครับหลังอาหารทันทีคือชาเบาๆชงจางๆไม่เข้มมากนะครับอันนี้โอเคให้มันแบบโล่งท้องสบายท้องอย่างนี้ได้แต่ถ้าเข้มข้นมากๆไม่แนะนำเขาบอกว่าจะทำให้ระบบการดูดซึมอาหารเนี่ยแย่ลงนะครับแล้วก็บางครั้งทำให้ท้องผูกด้วยนะครับมีวิจัยบางอันเนี่ยบอกว่าจะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กเนี่ยแย่ลง และการมีธาตุเหล็กแย่ลงจะทำให้เราเป็นโรคได้หลายอย่างรวมทั้งเป็นโรคโลหิตจางด้วยอันนี้อันตรายมากๆนะครับมาต่อกันที่ข้อห้ามข้อที่สี่บ้างครับนั่นคือ อย่าทานมากจนต้องคลายกระดุมหรือคลายเข็มขัดนะครับ เพราะว่าเมื่อท่านทานมากขนาดนั้นเนี่ยระบบการย่อยจะมีปัญหาอาหารมันเต็มกระเพาะไม่งั้นท้องท่านไม่ป่องขนาดนั้นหรอกใช่ไหมครับ รวมทั้งบางคนเนี่ยที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยก็จะยิ่งมีอาการมากขึ้นไม่แนะนำเลยจริงๆ มาต่อกันที่ข้อที่ห้าครับที่ห้ามทำคือไม่แนะนำให้อาบน้ำทันทีนะครับ โดยเฉพาะน้ำร้อนนะครับ หลังทานอาหารเพราะอะไร อันแรกคือมักจะจุกท้องแน่นอืดนะครับ ระบบย่อยมีปัญหา อันที่สองครับ เลือดเนี่ยไปเลี้ยงกระเพาะมากนะครับ ตอนย่อยอาหาร รวมทั้งเวลาโดนน้ำร้อนเนี่ยเลือดไปเลี้ยงผิวหนังมาก เส้นเลือดขยายตัว เลือดมันเลยไปสมองน้อย บางทีมันทำให้เราเวียนหัวหน้ามืดเป็นลมได้อันตรายมาก เพราะฉะนั้นแนะนำทานอาหารเสร็จไปเดินเล่นก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมง ค่อยอาบน้ำจะดีที่สุดนะครับข้อที่หกครับ ไม่แนะนำให้ออกกำลังกายหนักๆนะครับ ทันทีหลังมื้ออาหารนะครับ การออกกำลังกายหลังมื้ออาหาร เช่นการเดินย่อย นั่นคือการออกกำลังกายเบาๆ อย่างนี้แนะนำทำให้ กระเพาะทำให้ลำไส้เนี่ยเรามีการขยับนะครับ ทำให้ระบบย่อยเราดีขึ้น แต่การออกกำลังกายหนักๆ กลับทำให้ทุกอย่างแย่ลง ระบบเผาผลาญแย่ลง ระบบระบบการย่อยแย่ลง มีการจุกมากจุกเสียดแน่นท้อง หรือบางคนเนี่ยก็เป็นโรคกรดไหลย้อนที่มากขึ้น ไม่แนะนำนะครับมาต่อกันที่ข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายครับ คือไม่แนะนำให้นอนทันทีหลังทานอาหารเสร็จนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยกระเพาะเราเนี่ยใช้การ ใช้เวลานะครับในการย่อยอาหารเนี่ยอย่างต่ำ สองถึงสี่ ชั่วโมงกว่าอาหารจะลงไปที่ลำไส้เล็ก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทานปุ๊บหนึ่งชั่วโมงแล้วเราไปนอนเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ อาหารเนี่ยมันไม่ย่อยลงไปข้างล่างฮะ แต่มันทะลักล้นกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรานอนปุ๊บจะแสบร้อนอกนะครับ เพราะว่า น้ำย่อยและอาหารย้อนกลับขึ้นมาทำให้เราเป็นโรคกรดไหลย้อน อันนี้อันตรายนะครับ ไม่แนะนำและยังทำให้ท่านอ้วนมากๆด้วย คือกินแล้วนอนเนี่ยสุขภาพไม่ดี ไปเดินเล่นไปออกกำลังกายเบาๆนะครับ ช่วยทำงานบ้านอะไรอย่างนี้นะ ก็จะทำให้สุขภาพดีมากกว่า และนี่ก็คือ เจ็ด ข้อห้ามครับ ที่ไม่ควรทำหลังมื้ออาหารเด็ดขาดถ้าท่านอยากมีสุขภาพดีครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท็อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ